สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดียามค่ำคืนโอ้ยเดือนแจ้งงามแท้เดะ บ่าวแพงกำลังสิไป วัดพู้นแหละพี่น้อง ป้าเมาย่างก่อนแหละขี่ไปก่อนเลยพี่น้อง บ่าวแพงนำหลังเดือนแจ้งงามขนาดเลย เอ้ยหนาวพี่น้องหนาว หนาวแฮงบ้านบ่าวแพง ลมเย็น ไปบุญนี่แหละพี่น้องไปบ่องวัดนี่แหละ มื้อคืนก็ไปมื้อวานบ่าวแพงบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยวาน ยุ่งยากมื้อวานนี้เฮ็ดผักกับยายอ้วนคั้นส้มผักปอกผัก หลายอันหลายอย่างเนาะมื้อนี้ คือว่ากะเกียมใกล้สมบูรณ์แล้วพี่น้องเกือบสมบูรณ์แล้วแหละ เหลือแต่เก็บผักอีกรอบหนึ่งตอนเช้าพี่น้อง มื้ออื่นก็รอลุ้นรอชมแล้วกันพี่น้องเอ้ยบ่าวแพงก็ไปมอบล็อตสุดท้ายของเอื้อยมณี โอ้ป้าเมาเห็นแต่ดากเลา เดือนก็แจ้งงามงามพี่น้อง หักหนาวเดือนแจ้งงามแต่ว่าหนาวแฮงพี่น้อง ส่ำกลางวันพู้นแหละพี่น้อง เดือนแจ้งส่ำกลางวัน หนาวแฮง ป้าเมาไปก่อนเลย เดือนคือมาแจ้งงามแท้เดะ ลมเย็น เย็นยะเยือกเลยพี่น้อง อิหยังก็คือหนาวแนวนี้ ดีแต่บ่เป็นน้ำแข็ง ดีแต่หิมะบ่ตก ป้าเมาป้าเมาพี่น้อง ป้าเมาไปก่อน เออ <coughs> ใส่วอร์มใส่หยัง ไป เดือนแจ้งงามแท้ ฮอดแล้วพี่น้องมาแต่บ้านก็ บ่าวแพงก็บ่ไกล <coughs> เออ อากาศหนาวแหละแนวนี้แหละพี่น้องบ่าวแพง เป็นไข้เป็นหวัดเป็นหวัดเป็นไอ ฮอดแล้วฮอดแล้ว
โลกาวิตุวัตสุปภาวะโลกาวิตุสารนุปัสสมิโลกวิทูศิรสนามามิ
อืม กำลังเทศน์พี่น้อง
ขันติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะขันติอุปปารมิสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวะขันติปรมัตถปาร
ใครอยากมาก็มาเด้อพี่น้องเข้าวัดฟังธรรม เนาะทางนี้ทีมงานพ่อครัว ทีมงานพ่อครัว
ขุดขุมลงอยู่ก้นห้วยเพิ่นว่า
ขูดหนัง
นั่งลิ้นอยู่ นั่งลิ้นอยู่ภูห้วยว่ามีหนาว
ขูดหนังพี่น้อง
นั่งไหม ปืนแบบปืนล้ม
กำลังเทศน์พี่น้อง ป้าเมามาฟังธรรม
อุเบกขาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอุเบกขาอุปปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอุเบกขาปรมัตถปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพุทโธ สัพพัญญุตายโนอนันต
สามสี่เทื่อเลยเอาท่านกับท่านบ่ท่านเลย
<laughs>
อ่าเจ็บท้องอีเดือนนี่นะเป็นนะ ฉันบ่ได้แล้วบ่เป็น อ่า มา มาครบอยู่บ่ ครบเบิดแล้วบ่ ได้แล้วบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง สาธุอนุโมทนาบุญนำบ่เป็นหยัง อาสืบต่อออกส่วนญาติโยม
มันยัง
กันสุดท้ายได้ได้บาทนี่เด้อ
กันสุดท้ายว่าซั่น
อ่าผู้ฝากไฟในบุญในกุศล
โอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย
คันบ่ม่วนน่ะเป็นน้ำเจ็บท้องเด้อ <laughs> บ่กล้าเปล่งเสียง <laughs> อ่ะบ่ซักษาเสียเวลาเอาจัก จบกันนครแล้วก็ สิได้เทศเกี่ยวกับวิญญาณพ่อแม่เนาะ พอได้ให้คนให้จักบาทจักใด
เนาะ
กันนคร กันที่สิบสาม นะตั้งจิตตั้งใจฟัง ก่อนอื่นขอน้อมใบคุณพระศรีรัตนตรัย อันเป็นคุณไส้ของบวรพุทธศาสนา ขอน้อมถวายความเคารพต่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ตลอด สามเณรเจริญพรออกตนญาติโยมผู้ฝักใฝ่ในบุญในกุศล เฮาก็สืบมา ตั้งแต่กันที่หนึ่ง จนมาฮอดกันที่สิบสามก็ถือว่าผู้ใดฟัง ก็เป็นบุญ ผู้ใดเทศก็เป็นบุญเพราะฉะนั้นแหละก็มีแต่บุญกับบุญเนาะ ก็ขออนุโมทนาบุญนำออกตนญาติโยม ผู้ตั้งจิตตั้งใจฟัง
บรรยากาศ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเข้าวัดฟังธรรม
ตั้งแต่ต้น จนจบเนาะ วันนี้กันสุดท้ายนะได้ว่านี่เด้อ เกิดได้ใหญ่มากเคยได้ฟังเทศพระเวทอยู่บ่บ่เคยได้บางคนก็ได้เนาะเฒ่าก็เฒ่าซื่อว่า คันเว้าได้ล่ามเลยนะ อ้าว บ่เว้าหลายข้อ เป็นหนาวๆเนี่ยกับปานนี้คันสิบ่ม่วน นะ โม ตัสสะ ภะ คะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะ คะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อ้าวฟังตั้งใจฟังคักๆเลย เอาละจมบทนี้นะคร กันบันคำพระทรงธรรมฮับดอกไม้ประสาไทยยืนถวาย นับลาสิกขาจากกาย ลาสิเพศสราสิฮับกาสาพึงเพียงพระเมแจงจัดตอนนับพร้อมบังอ่อนมาเที ลาลาสีขาสีคงตา สาวประสา พี่น้องได้หัวห่วงกันซื่นสูง นะ ฟังเสียงแต่ต้ม ต้มสมเจตนา ปองไผ่กะห้องห้องใส่ได้เที่ยวไปลึงลา พากันนอนเฮียมอย่างในวานางเดือนหนึ่งอือขาหนึ่งวันหาวได้สมดาวซื่นกระใจ
บรรยากาศ
นะ องค์พระเวทกะจึงได้
บรรยากาศก็ประมาณนี้พี่น้อง
เอิ้นสั่งผู้
กำลังฟังธรรมกันอยู่พี่น้องเอ้ย
สถานขอให้สำราญลงอ้ยู่สถานเสถียรอย่าง
บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเด อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แหน่พี่น้องสบายดีสบายดี
มา ไล่หอยแขกโย
เบิดสุผู้สุคน